Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอนอาบน้ำเมล็ดงา ในยุคสมัยที่ความงามเป็นสิ่งที่ผู้คนโหยหา ตำนานเมืองอันน่าสยดสยองเรื่องหนึ่งได้ถูกเล่าขานต่อกันมาเกี่ยวกับหญิงสาวผู้ใฝ่ฝันถึงผิวพรรณที่ไร้ที่ติ เรื่องราวนี้นำเสนอแง่มุมมืดของความปรารถนาอันแรงกล้า สะท้อนให้เห็นถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวิธีการเสริมสวยที่ดูธรรมดา หญิงสาวผู้เป็นตัวละครหลักในตำนานนี้มีชื่อว่ามินซอ เธอเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง เธอหมกมุ่นอยู่กับการเสริมสวย พยายามหาวิธีต่างๆ เพื่อให้ผิวพรรณของเธอดูเปล่งปลั่งไร้ที่ติ วันหนึ่งมินซอ ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสูตรความงามจากธรรมชาติจากเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อนของเธอบอกว่าสูตรนี้เป็นเคล็ดลับโบราณที่ได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ว่ากันว่าสามารถทำให้ผิวของผู้ใช้เนียนนุ่ม เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ลงอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยความตื่นเต้นมินซอจึงรีบสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรนี้ เพื่อนของเธออธิบายว่าสูตรนี้ใช้วัตถุดิบเพียงอย่างเดียว นั่นคือเมล็ดงา เพียงแค่ใส่เมล็ดงาลงไปในน้ำอาบ แล้วแช่ตัวนาน 2-3 ชั่วโมง ผิวของเธอก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ มินซอรู้สึกตื่นเต้นกับสูตรนี้เป็นอย่างมาก เธอรีบกลับบ้านไป เตรียมอุปกรณ์ทันที เธอเทเมล็ดงาจำนวนมากลงไปในอ่างอาบน้ำอุ่น แล้วลงไปแช่ตัวด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แต่มินซอยังไม่ออกมาจากห้องน้ำ แม่ของเธอกังวลใจ เธอเคาะประตูเรียกลูกสาวให้เธอออกมา แต่คำตอบที่ได้กลับมาเสมอคืออีกสักครู่ ความกังวลของแม่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจพังประตูห้องน้ำเข้าไป ภาพที่ปรากฏตรงหน้าชวนให้เธอตกตะลึงด้วยความสยดสยอง เมล็ดงาที่มินซอใส่ลงไปในน้ำนั้นกลับงอกรากและฝังตัวเองลงไปบนผิวหนังของลูกสาว ระหว่างรอยย่นและรูขุมขนทุกอณู มินซอนั่งอยู่ที่มุมห้องด้วยความเสียใจ เธอพยายามดึงเมล็ดงาออกด้วยไม้จิ้มฟันอย่างบ้าคลั่ง แต่เมล็ดงาเหล่านั้นเกาะแน่นติดกับผิวหนังของเธอ แม่ของเธอพยายามช่วยเหลือลูกสาว แต่ก็ไร้ผล มินซอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ เธอสูญเสียความงามที่เธอโหยหาไปตลอดกาล เรื่องราวของมินซอ กลายเป็นตำนานเมืองที่ถูกเล่าขานต่อกันมา เพื่อเตือนใจผู้คนเกี่ยวกับอันตรายของความปรารถนาอันแรงกล้า ตำนานนี้สอนให้เรารู้ว่าความงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจ เรื่องราวอาบน้ำเมล็ดงาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟัง พบกันใหม่ตอนต่อไป